นี่ได้แล้ว
มาตามเฮ็ดหยังกินเนาะจ้า คลิปล้านวิวเด้อ คลิปล้านวิว
โอ้หนูขอตามหน่อย
ไหนคนตำ
เอ้ยอย่า
โคกแตก
ตามเลยเหรอ
เบาๆแล้วเข้าตานะคุณลูก
ตามเลยเหรอ
ตำเลย ใส่ หันหน้านี้ เบาถุงมาใส่หนาให้ยังเขาเฮ็ด <laughs> เอาถุงใส่หนาไหม
แป๊บเดี๋ยวไปเอานี่ก่อนกันพริก
โอ้ยังมีแว่นอีก
ว่ามันสิแซ่บบ่เนาะ
โอ้ยมันสิแซ่บคักปวดอะ
เล่นกันพริก
มันจะแซ่บไหมเนี่ย
โอ้โห ทำอะไรเธอ ป๊าดไหนหนูใส่แว่นตา
ถ้าหนูถอดอะหนูไม่มั่นใจ
เออ